ดูนะครับตัวนี้อันนี้เครื่อง Honda จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะ เวลามันไม่หมุนนะครับดึงสตาร์ทไม่หมุนนะครับ ดึงสตาร์ทไม่ไปนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องสองจังหวะอย่างโรบินสี่หนึ่งหนึ่งนี่โอกาสที่ว่าสปริงคลัตช์หักนี่เป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าสปริงคลัตช์มันเข้าไปขัดข้างในเนาะ แต่ถ้าตัวนี้มันจะไม่ไม่ใช่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือ สาเหตุ ถ้าไม่ลูกสูบแหวนก็ก้านสูบครับ สาเหตุลูกสูบติดนะหรือว่าก้านสูบพังนะครับเดี๋ยวถอดดูนะครับ ไม่มันไม่ขยับเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสองจังหวะนี้มีโอกาสสูงเลยนะครับที่ว่าสปริงคลัตช์มันหักเนาะเพราะว่าช่องจานแม่เหล็กมันต่างกันนะครับ เพราะจานแม่เหล็กของไอ เครื่องสองจังหวะนี้มันจะมีร่องอยู่เยอะเนาะแต่ตัวนี้มันจะเรียบ มันไม่มีโอกาสที่ว่า สปริงเข้าไปขัดข้างในนะครับ นี่ครับ นี่คลัตช์หมดเลยนะครับนี่ อย่างปกติเครื่องอย่างเงี้ย เขาใจสักสองหรือสามวันเขาต้องถ่ายน้ำมันเครื่องละ
ปกติมันต้องห้าสิบชั่วโมงเหรอ
มันประมาณนั้นนะครับ แต่
<laughs>
ถ้า
เจ้า
เครื่องเครื่องไม่ห้าสิบชั่วโมง
อืมอย่างเจ้า
ครับถ้าเครื่องเก่าเนี่ยประมาณสามสิบอะ
อ๋อ
อย่างเจ้าบ้านทั่วไปใจบางคนเขาสามวันสองวันถ่ายละ เพราะว่าเขามันต้องกลัวเปลืองเพราะมันลิตรหนึ่งมันถ่ายได้สิบครั้งกันนี่
<laughs> มันจะได้น้อย ประมาณตัวไหนอะแปดสิบซีซีอะ
ร้อยซีซีครับ
ร้อยซีซีอ่ะขวดลิ
ร้อยซีซี
ขวดลิโพเอ็มร้อยนะกะใส่ลิโพเอ็มร้อยเต็มนะกะเทใส่นะ
มาดิเวลาผมใส่แล้วมันเหมือนกับมันจะล่น
อืม
สามวันทั้งหมดทั้งหมด ทั้งหมดประมาณห้าวันเต็มที่ห้าวันแต่ว่าตอนหลังมาเนี่ย
อืม
ประมาณสามวันหรือเต็มหรือก็ไปถึงห้าวันละแต่วันหนึ่งก็ทำ ทำงานประมาณหกชั่วโมงแต่ว่าแต่ทำจริงอาจจะสลับพักห้อง
อืม ครับ
มันเกลือกัน
ก็ยังไม่ได้ นั่นนี่ไหนวะ
โอ้โห
เอา สิบสองอันนี้
ใส่ นี่ได้แค่
โดนไป ติดเก่าอะไร เอานี่ตัดตก
มันอย่างมาเส้นน้อย
เนี่ย เออ
ลูกปุ่นอ่ะติดหัวปุ่นมันเลยนะ แหวนมันอ่ะ แหวนหักของหัว
ฮะเดี๋ยว ไม่มากิน
ยัก
ปกติลูกสูบมันจะหม้อขนาดนะ
นี่ยอดนะ
ฮะ
น้ำมันเครื่องนะ
ก็ จำจำเป็นละ นี่ ดอกอันน่ะ เนี่ยลูกสูบติดอะน้ำมันได้เลี้ยงอันนี้ เนี่ยน้ำมันไม่ได้เลี้ยงเนี่ยสาเหตุดูครับ
ศีรษะเนี่ย
เนี่ยลูกสูบลูกสูบละลายติดเลยนะครับความร้อนสูงมากเพราะน้ำมันเครื่องไม่ได้เลี้ยงเนาะ
ขาวๆแล้ว
ลูกสูบไปละลายก็ติดกับไอ เสื้อสูบนะครับ สองนี่เราพอเน็ตกล้อง
เศษเนี่ยมันติด
เออนี่นี่สาเหตุนะครับไปสายสอง สองตังหลังมา เนี่ยสองตังให้สองตังให้มาเนี่ยเนี่ย หลังกล้องเนี่ยเออนี่ครับ นี่ครับดูนะครับ นี่คือลูกสูบไปละลายติดกับเสื้อสูบเลยนะครับ เพราะน้ำมันเครื่องไม่ได้เลี้ยงเนาะ น้ำมันเครื่องไม่ได้เลี้ยงก็ความร้อนสูงมากอลูมิเนียมมันละลายนะครับ ละลายติดเสื้อสูบเลยเห็นชัดเจนนะครับเอาออกยากเลยนะครับ เห็นชัดเจนนะครับที่ขาวๆนะ